ครับนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ มื้อนี้ก็มาหากวาดใบไม้คือเก่านะครับ นี่ มื้อละเข่งสองเข่งไปครับ หาใบไม้ไปขาย นี่แหละ มื้อละเข่งมื้อละก็เก็บไปครับ เก็บสะสมไปเรื่อยนะครับ มื้อได้มื้อบ่นะครับ คือว่าละพี่น้องอาชีพเฮ็ดดินปลูกกับของผมนี่นะครับ ก็บอกตามตรงครับว่ามันก็บ่ได้แข่งกับไผครับ แข่งกับเจ้าของครับ แข่งว่าแต่ละมื้อนะครับ สิไปหากวาดใบไม้อยู่ไสมาไว้นะครับ ก็เหมือนเราเก็บเงินนะครับ เก็บไปทุกมื้อทุกมื้อนะครับ มื้อละใบสองใบ มื้อละเข่งสองเข่งนะครับ เก็บเงินเข้ากระเป๋าไปเรื่อยนะครับ มองอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการออมเงินนะครับ เป็นการออมเงินอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งนะครับผมก็มีตลาดของผมอยู่แล้วเด้นะครับ ผมสามารถเอาไปขายได้นะครับ คือบางคนเฮ็ดใหม่ๆก็อาจสิยังยังหาตลาดบ่เจอนะครับ แต่ผมเฮ็ดมาก่อนน่ะคือ ผมมีตลาดแล้วนะครับก็สิว่าละเว้าจั่งใดก็คือนะครับก็แม่นพี่น้องก็บ่เถียงนะครับ แต่ก็จั่งใดได้นะครับก็ลองเฮ็ดคลิปมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนั่นล่ะครับว่าอ่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่ละมื้อนี่นะครับตะกี้ก็ขายของนี่มันก็ไปบ่ได้นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนอาชีพนี่แหละหาใบไม้นี่แหละพี่น้อง นี่ก็ได้เข่งสองเข่งแล้วครับ เดี๋ยวก็สิไปกวาดเรื่อยๆครับต้นหนึ่งอยู่ทางพู้นอีกนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เก็บไปครับ พี่น้องมื้อละกองสองกองไปนะครับ นี่วันละเข่งวันละนิดละหน่อยนะครับ นี่กวาดไปครับมื้อละซ้ำนี่ก็เป็นเงินเลยครับ นี่นี่ก็เป็นเงินนะครับ อาจจะยังไม่เยอะครับ อาจจะยังบ่หลายครับ แต่ว่ามันก็เปลี่ยนแปลงเป็นเงินได้คือกันพี่น้องนะครับ อย่ามองข้ามครับ คือถ้าเราบ่มาเก็บมากวาดนะครับ มันก็รกครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บกวาดนี่นะครับ แล้วหาตลาดขายได้นี่นะครับ มันก็เป็นเงินเป็นทองครับ อืม ถ้าบ่เก็บบ่กวาดนะครับ มันก็รกแล้วก็เผาถิ้มซื่อๆครับบ่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์ อืม นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดเห็นนะครับ ก็อยากเฮ็ดอยากทำคือผมก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลองทำดูครับ ไม่มีอะไรเสียหายครับ คนเรานะครับ มันบ่ได้เป็นมาแต่ท้องเด้พี่น้องนี่ก็แม่นเบิดครับนี่ มีแต่เงินแต่ทอง คนเราบ่ได้เป็นมาแต่ในท้องครับ อ่า หัดเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวมันก็เก่งไปเองพี่น้อง เดี๋ยวมันก็มีตลาดไปเองนะครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่เขามาเบิ่งนะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องก็สิเก็บเอาใบไม้นี่ล่ะขึ้นรถนะครับอ่ะก็ไปเตรียมงานสิไปส่งของต่อนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ สวัสดีครับ